โอ้สุดยอดครับทุกยก เต็มไปด้วยความเข้มข้นดุเดือดเร้าใจครับ นี่ครับ รองคู่เอก Kongkiat กับ Dennongphluang ครับไม่ผิดหวังเลยครับดูครับอาวุธมวยไทย ใส่กันแบบไม่ยั้งครับมีเท่าไหร่ใส่ไปเลยครับ แข้งขวาแลกกับเข่าครับ ดูครับ ไม่ผิดกติกานะครับ เตะซ้ายโดดใส่ถามว่าสี่ยกติดให้กี่ดาวครับสำหรับผู้บรรยายสี่ดาวครับให้ไปเลย
โอ้น่าสนใจแล้วครับยกต่อไปจะเป็นอย่างไรคุณประมุขละมุนกับรองเลขาธิการสอบต จัดมวยใหญ่ที่ปัตตานีครับโรงเรียนเบญจมราชูทิศสิบหกมิถุนาสี่คู่เอกครับแสงหิรัญลูกบันใหญ่กับวิภูเคทียิมชายเล็กควายทองยิมกับคิงวอไพไวยพักเมืองหนึ่งพุ่มพันม่วงกับมาประลองบปบริรักษ์และฉลองชัยเกียรติเจริญชัยกับโอโรโนอีเมเนนแอร์ติดตามชมครับ
โอ้ แม่ Kongkiat ไปขอแรงเชียร์จากแฟนมวยทางด้านมุมแดงนะครับเอาแล้วครับยกสุดท้ายวัดกันที่กำลังแล้ว
ดูแล้วครับยกที่ห้ายกสุดท้าย Kongkiat จากเชียงใหม่ครับ Dennongphluang จากสุรินทร์
หายหมด
เอาแล้วครับตี Kongkiat ก็ตีสวน
สุดยอด นี่น่าจะคั่วนะครับ
เอาแล้วครับ Dennongphluang แทงฮะแทงเข่าเข่าซ้าย
คั่วมวยดูเดือดแห่งปีได้เลยครับ โอ้ตอนนี้ต้องลุ้นแล้วครับนี่ครับสั่งให้เดินเร็วครับ
ครับ ดูกันจนวินาทีสุดท้ายแล้วครับ
ฝั่งของเด่นหนองพลวง สู้กันแบบนี้ต้องปรบมือให้ครับต้องปรบมือให้ ดูครับยังใส่กันไม่ยั้งครับ
เอาครับลากมา Dennongphluang ล็อกเอวเหนียวเลย
โอ้ตอนนี้คู่นี้ใครแพ้ใครชนะน้ำลายเหนียวแล้วครับ ก็พูดได้เลยว่า เต็มเหนียวไปเลยพี่
โอ้แต่ไม่โดนซ้ายก็ยังโดนครับ ความพยายามลูกขยันครับ Dennongphluang โอ้
โอ้
เสียทรงเสียอาการเหมือนกันครับ Kongkiat ดอกนี้ แล้วก็ยังเดินต่อครับ Dennongphluang
โอ้โหซ้าย
ซ้าย โอ
จัดมากตอนนี้ครับอะไรเกิดขึ้นครับ
้ โอ้
สภาพร่างกายนะครับ โอ
เอาซ้าย
้ซ้าย
โอ้ ยกนี้
ลูกนี้
Dennongphluang นี่ออกซ้ายได้ดีครับ ดอกสุดท้ายครับ
โอ้โอ้โหซ้าย ซ้ายดอกสุดท้ายนี่ สั่งวนนะครับ
นี่มุมแดงครับ
นะครับ
กองเชียร์ฝั่งแดงสั่งวน
แดงวนครับเอาน้ำเงินครับน้ำเงินบอกพอครับ
เอาละครับ เด่นหนองพลวงก็มั่นใจ
โอ้
Kongkiat ก็มั่นใจ
ในสนามนี่ฟังไม่ได้สับจริงๆครับ
โอ้ตอนนี้ครับนักมวยก็ไม่เข้าแล้วครับเพราะว่าทีมงานพี่เลี้ยง
จบแล้วครับจบแล้วครับโอ้โห
อ๋อ
ปรบมือให้เลยครับท่านทั้งหลาย
โอ
ป้รบมือให้เขาเลยครับ
ก็ ลุ้นจนหยดสุดท้ายครับ อะไรจะเกิดก็ต้องว่ากันแล้วครับ
สมศักดิ์ศรีและก็ถูกคู่ด้วยครับ
เราดูการชูมือของกรรมการก่อนครับ บนเวทีนั้นสุรัตน์สร้อยกระจ่างครับไปให้คะแนนคนสุดท้ายแล้วชูมือไปทางมุมน้ำเงินครับ Dennongphluang Por Cherdchai จากอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
ติดตาครับติดตาเลยครับอย่างนี้เรียกว่าติดตาเซียน แล้วก็ติดตามดูนะครับจากติดตาแล้วจะติด คู่มวยดูเดือดปีนี้หรือเปล่าครับหนึ่งล้านสองแสนบาท แต่ว่าชั่วโมงนี้ครับรับก่อนเลย บริษัทเทวกรรมโอสถจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันมวยครับมอบรางวัลให้ผู้ชนะ สี่พัน บาท บริษัทห้างขยาตราเสือสิบเอ็ดตัวมอบอีก สี่พัน บาท บริษัท เอส บี พี ปิโตรเทรดดิ้งจำกัดผู้ผลิตน้ำมันเครื่อง เอ็ม แม็กซ์ Oil อีก สี่พัน บาท ตามดูผลงานของมวยคู่นี้ต่อไปครับสุดยอดจริงๆห้าดาวนะถามว่าได้ไหมได้เลยครับห้าดาว